ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการรับเสียงของเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ นี่คือ Sony ECM-B1M แต่ว่าเสียงที่คุณได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงจากไมค์จากตัวกล้องเลยนะ เป็นยังไงบ้างครับนะ มันน่าจะพอรับได้ไหมกับไมค์จากตัวกล้อง เสียงเป็นยังไงตอนนี้ ผมปิดWind Noise Reduction นะครับ ปิดนะครับ แล้วก็ใช้โหมดการรับเสียงแบบ auto นะ แล้วก็เลเวลไมค์อยู่ที่เลเวล 10 นะครับ จากการปรับเสียงจูนเสียงในตัวกล้องนะครับ เป็นเสียงที่คุณได้ยินตอนนี้คือเสียงจากไมค์หัวกล้องของ Sony ZV-E1 นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงจากเจ้าไมค์ shotgun ตัวนี้ Sony ECM-B1M ครับ เสียงที่คุณได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากไมค์ shotgun Sony ECM-B1M นะครับ ระยะจากตัวผมถึงไมค์ตัวนี้ ไกลจากกันประมาณ 1.5 เมตรนะครับ ผม เปิดความดังจากตัว shotgun เนี่ยไว้ที่ 10 เดซิเบลนะครับ ปรับ gain ไว้ที่เลเวล 5 แล้วก็ตั้งเป็น auto นะครับผมนะฮะใช้การส่งสัญญาณแบบดิจิตอลโดยมีการใส่ wind muff เนี่ยหรือว่า Dead Cat ไว้ตรงตัวไมค์ด้วยนะครับผมต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดว่าคุณใส่ไมค์ตัวนี้นะครับไว้กับกล้อง การที่คุณจะปรับเพิ่มเสียงในตัวกล้องเนี่ยนะฮะคุณไม่สามารถปรับเพิ่มได้นะครับ มันจะเป็นค่า auto หรือว่าคุณจะต้องปรับจากตัวไมค์ตัวนี้เลยนะครับ เอาละครับโหมดการรับเสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นโหมดของ Omni Directional หรือการรับเสียงรอบทิศทางเลยนะครับ และตอนนี้ผมปิดฟิลเตอร์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Low Cut หรือว่า Noise Cancelling ปิดไว้เลยครับ เสียงที่คุณได้ยินตอนนี้คือเสียงจากผมนะฮะ เดี๋ยวขอฟังเสียงจากคนที่อยู่หลังกล้องสักนิดนึงครับ
คนที่อยู่หลังกล้องครับ test 1 2 3ครับ
เมื่อสักครู่คือเสียงจากหลังกล้องนะครับ ซึ่งหลังกล้องตอนนี้ต้องบอกว่าสภาวะเสียงเป็นรถที่วิ่งผ่านไปมาซึ่งเยอะมากๆนะครับ เสียงรบกวนค่อนข้างจะเยอะเลยครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ในโหมดของ Omni Directional ปิดฟิลเตอร์นะครับ off ไปเลยครับ จากการปิดฟิลเตอร์ off ตอนนี้ผมเปิด Low Cut Low Cut ก็เหมือนฟังก์ชันการตัดเสียงรบกวนย่านต่ำเป็นยังไงบ้างครับ ต่างกับปิดฟิลเตอร์ไว้ยังไงบ้าง นี่คือเสียงจากคนที่อยู่หน้ากล้องนะครับ ในโหมด Low Cut ในโหมด Omni Directional เดี๋ยวไปฟังเสียงจากคนที่อยู่หลังกล้องกันครับ
เสียงจากหลังกล้องครับ1 2 3 test 1 2 3
ยังอยู่ในโหมดของ Omni Directional หรือการรับเสียงรอบทิศทางนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเปิด Noise Cancelling แล้วนะครับ นี่คือเสียงจากผู้พูดที่อยู่ทางหน้ากล้อง เดี๋ยวไปฟังเสียงจากผู้พูดที่อยู่หลังกล้องกันครับ
เสียงจากหลังกล้องครับ test 1 2 3 1 2 3
นี่แหละครับ โหมดการรับเสียงรอบทิศทางและเปิด noise cancelling ครับ ตัดมาที่โหมดการรับเสียงต่อไปที่ชื่อว่า Uni Directional นะครับ คือการรับเสียงจากทางด้านหน้าและก็ด้านข้างนะครับ แต่ว่าจะตัดการรับเสียงจากทางด้านหลังไมค์ออกไปนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันตอนนี้ filter off อยู่นะครับ เสียงคนพูดจากทางหน้ากล้องเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงจากผู้ที่อยู่หลังกล้องกันครับ
ครับคนอยู่หลังกล้องครับ1 2 3 test 1 2 3
โหมด Unidirectional นะครับ และ Filter Off เดี๋ยวเราลองไปเปิด Low Cut กันครับ และนี่คือโหมด Unidirectional นะครับ และเปิด Low Cut Filter เอาไว้นะครับ นี่คือเสียงที่คุณได้ยินจากผู้พูดที่อยู่ทางด้านหน้ากล้องนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงจากผู้พูดที่อยู่หลังกล้องกันครับ
เสียงจากหลังกล้องครับ1 2 3 test 1 2 3
สุดท้ายนี้ในโหมด Unidirectional ผมก็ลองมาเปิด Noise Cancelling ดูนะครับ ว่ามันจะช่วยลดเสียงได้ดีแค่ไหนนะครับ นี่คือโหมด Unidirectional การรับเสียงจากทางด้านหน้าและทางด้านข้างนะครับ โดยเปิด Noise Cancelling นี่คือเสียงจากผู้พูดที่อยู่ทางด้านหน้ากล้องครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงจากผู้ที่อยู่หลังกล้องกันครับ
เสียงจากอยู่หลังกล้องครับ1 2 3 test 1 2 3
โหมดสุดท้ายนี้มีชื่อว่า Super Directional คือการรับเสียงโดยตรง ไม่เอาด้านหลังไม่เอาด้านข้าง โหมดนี้เหมาะแก่การทำ Vlog Selfie มากที่สุดครับ และตอนนี้ผมปิด filter off เอาไว้นะครับผมเสียงที่คุณได้ยินเป็นอย่างไรบ้างกับโหมด Super Directional Filter Off ครับ นี่คือเสียงจากผู้พูดที่อยู่ทางด้านหน้ากล้อง เดี๋ยวไปฟังเสียงจากผู้พูดที่อยู่หลังกล้องกันครับ
เสียงจากหลังกล้องครับ1 2 3 test 1 2 3
ยังอยู่ในโหมด Super Directional กับการรับเสียงโดยตรงทางด้านหน้า แต่ว่าผมได้เปิดฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า Low Cut เรียบร้อยแล้วครับ และเสียงที่คุณได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากผู้ที่อยู่ทางด้านหน้ากล้อง เดี๋ยวไปฟังเสียงจากผู้ที่อยู่หลังกล้องกันครับ
ผู้พูดที่อยู่หลังกล้องครับ1 2 3 test 1 2 3
สุดท้ายนี้กับโหมด Super Directional ครับ กับการใส่ฟิลเตอร์ Noise Cancelling หรือการตัดเสียงรบกวนออกนะครับเสียงของผมนี้พูดอยู่หน้ากล้องเสียงที่คุณได้ยินเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงจากผู้พูดที่อยู่หลังกล้องกันครับ
ผู้พูดที่อยู่หลังกล้องครับ1 2 3 test 1 2 3ครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับเสียงที่คุณได้ยินไปไมค์ Shotgun ECM-B1M ตัวนี้ช่วยทำให้เสียงหรือว่าการรับเสียงนั้นดีขึ้นจากไมค์ของตัวกล้องไหมครับแน่นอนครับมันก็ต้องดีกว่าแน่นอนแต่ว่าการได้ยินต่างๆเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันไหมไม่ว่าจะเป็นโหมดของ Omnidirectional การรับเสียงได้รอบทิศทางนะครับหรือว่าการ รับเสียงได้จากด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างอย่าง Unidirectional หรือจะเป็นการรับเสียงโดยตรงอย่าง Super Directional และต้องบอกว่าไมค์ตัวนี้นะครับมีโหมดของ Low Cut เข้ามาด้วย แล้วก็ Noise Cancelling ด้วยนะครับผมหนำซ้ำไม่พอไมค์ตัวนี้บอกว่าเป็นการรับเสียงแบบดิจิตอลโดยตรงนะครับ ส่วน gain เนี่ยคุณสามารถปรับได้แบบ manual นะฮะตั้งแต่ 0 ถึง 10 ได้จากตัวไมค์หรือว่าคุณจะปรับเป็น auto ก็ได้ เช่นเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นไมค์ shotgun ที่ครบครันแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาทนะครับผมถ้าใครเห็นว่าเป็นไมค์ที่น่าสนใจก็ลองหาซื้อมาเป็นเจ้าของไว้ได้เลยนะครับ วันนี้มารีวิวเท่านี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไรต้องคอยติดตามกันวันนี้ผมลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ